สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม RADAR News วันนี้ผมมานำเสนอข่าวสารทางการทหาร มันเป็นเรื่องราวของ รัฐบาลสหรัฐจ่อขายอาวุธล็อตใหม่ให้ไต้หวันในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ เมื่อวานสำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานว่า รัฐบาลสหรัฐคาดว่าจะอนุมัติการขาย SLAM ER MS-110 และไฮมาให้ไต้หวันในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ไต้หวันกำลังมีความขัดแย้งกับจีน ได้เสริมเขี้ยวเล็บทางการทหาร เพื่อป้องกันการรุกรานจากจีน เสริมกำลังอาวุธเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ ซึ่งทางรัฐบาลสหรัฐก็ยินดีขายให้ด้วยความเต็มใจเช่นกันครับ โดยมีระบบหลักๆ ที่จะขายให้ไต้หวันล็อตนี้มีดังต่อไปนี้ครับ 1. จรวดร่อนนำวิถีแบบ SLAM ER รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ คาดว่าจะถูกนำมาติดตั้งกับเครื่องบินรบ F-16 ของไต้หวันนั่นเอง มันเป็นขีปนาวุธที่นำวิถีด้วยระบบ GPS ชนิดยิงจากอากาศสู่พื้น และมีพิสัยการยิงสูงสุด 290 กิโลเมตร โดยขีปนาวุธตัวนี้ยังสามารถโจมตีอากาศสู่อากาศ และเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้เช่นกันครับ โดยระบบ GPS และอินฟราเรดสามารถมองเห็นภาพศัตรูด้วยระบบควบคุมระยะไกล จะมีกล้องติดอยู่ส่วนหน้า ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนเส้นทางของขีปนาวุธได้แบบกระทันหันไปยังเป้าหมายอื่นๆได้ทันทีครับ 2. กระเป๋าลาดตระเวนและสอดแนมแบบ MS-110 ปัจจุบันเครื่องบินขับไล่แบบ F-16 ของไต้หวันมีการติดตั้งกระเป๋าลาดตระเวนแบบ ANVDS-5 ซึ่งมันจะถูกแทนที่ด้วยรุ่นที่ใหม่กว่า มีน้ำหนักเบากว่า นั่นก็คือรุ่น MS-110 ครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนและสอดแนมครับ 3. ระบบจรวดหลายลำกล้องแบบไฮมา ไฮมาเป็นจรวดหลายลำกล้องขนาดเบา ติดตั้งบนรถบรรทุก คาดว่าไต้หวันจะหามาเพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้วครับ ขณะนี้ทางไต้หวันเตรียมงบชุดใหญ่เพื่อเพิ่มความสามารถทางการทหาร ตามที่ทางสหรัฐแนะนำว่าทำตัวให้เหมือนเม่น เพราะว่าสิงโตจะไม่กินเม่นนั่นเองครับ และนี่คือข่าวที่นำเสนอวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม RADAR News ขอบคุณและสวัสดีครับ